อธิบดีกรมการปกครองส่วนท้องถิ่นเปิดงานกีฬาเมืองคนดีเกมส์ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะหวังว่าจะส่งเสริมให้เด็กมีร่างกายแข็งแรงแล้วก็พัฒนาทักษะเพื่อต่อยอดสู่ความเป็นเลิศค่ะ พิธีเปิดกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยรอบชิงชนะเลิศระดับประเทศครั้งที่ สามสิบเก้า ในศึกเมืองคนดีเกมส์จัดขึ้นอย่างเรียบง่ายนะคะที่สนามกีฬากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้รับเกียรติจากนายนฤชาโคสาศิวิไลอธิบดีกรมการปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นประธานค่ะ การแข่งขันจัดขึ้นวันที่ สิบหกถึงยี่สิบห้า มกราคมชิงชัย สิบสาม ชนิดกีฬาด้วยกันนะคะและนอกจากนั้นค่ะมีแบ่งการแข่งขันออกเป็น สี่ รุ่นอายุคือ สิบสอง ปี สิบสี่ ปี สิบหก ปี และ สิบแปด ปี รวมถึง สอง กีฬาสาธิตคือจักรยานขาไถและ อีสปอร์ต ด้วย ซึ่งการแข่งขันครั้งนี้จัดขึ้นภายใต้คำขวัญมิตรภาพเมืองคนดีสามัคคีมีน้ำใจมีน้องบัวผุดน้องไข่แดงเป็นมัสคอตประจำการแข่งขันค่ะ สำหรับกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยเป็นกิจกรรมสำคัญในการพัฒนาส่งเสริมเด็กนักเรียนนักศึกษาสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ทั้งร่างกายจิตใจมีคุณธรรมจริยธรรมรู้รักสามัคคีมีระเบียบวินัยมีน้ำใจนักกีฬาควบคู่ไปกับการพัฒนาด้านวิชาการเป็นการเพิ่มพูนทักษะกีฬาขั้นพื้นฐานเพื่อพัฒนาไปสู่ความเป็นเลิศในระดับสากลค่ะ ส่วนผลการแข่งขันที่น่าสนใจในวันนี้นะคะพาไปดูกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดในรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีหญิงค่ะเป็นการแข่งขันรอบแรกสาลินีรอดหลักดีจับคู่กับอาทิตยาโคตรวิชัยจากเทศบาลนครนครปฐมในเสื้อสีน้ำเงินนะคะประเดิมสนามเอาชนะอบจเพชรบูรณ์ สองต่อศูนย์ เซตด้วยสกอร์ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบหก และ ยี่สิบเอ็ดต่อห้า คะแนนค่ะ ขณะที่การแข่งขันเซปักตะกร้อรุ่นอายุ สิบสี่ ปีชายสายดีนัดแรก ก็เป็นการเจอกันระหว่างเทศบาลนครขอนแก่นในเสื้อสีเหลืองเจอกับเทศบาลนครแม่สอดจังหวัดตากเกมสูสีค่ะแล้วสุดท้ายเป็นขอนแก่นนะคะเบียดชนะ สองต่อหนึ่ง เซตสำหรับวันพรุ่งนี้ค่ะจะมีชิงเหรียญทองแรกของการแข่งขันนะคะจากกรีฑาไฮไลท์อยู่ที่วิ่ง สองร้อย เมตรทั้ง สี่ รุ่นอายุทั้งชายและหญิงจะเริ่มตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ